สวัสดีค่ะ พบกับมะเหมียว Mindset and Money Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเหมียวก็จะพานักลงทุนทุกๆคนนะคะ ไปดูวิธีการสกรีนหุ้นนะคะ สกรีนหุ้นฟรีบนแอพ Streaming ของเราเนี่ยแหละค่ะทุกคน บางคนอาจจะทราบแล้วหรือว่าบางคนที่ยังไม่ทราบก็สามารถเข้ามาดูวิธีการนี้ได้นะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เหมียวนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ เป็นการสกรีนหุ้นในในตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยแหละค่ะว่าหุ้นตัวไหนนะคะกำลังจะอยู่ในช่วงขาขึ้น หุ้นตัวไหนนะคะกำลังจะกลับตัวกำลังจะขึ้นแล้ว หุ้นตัวไหนที่ volume กำลังจะเข้ากำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะไปสกรีนหุ้นพวกนี้นะคะ เพื่อดึงมาทำเป็นการบ้านวิเคราะห์นะคะ หาหุ้นเฟ้นหาหุ้นดีๆ เข้าพอร์ตตัวเองนะคะ ก็มีหลายคนทักมาถามนะคะว่าจะมีวิธีการไหนบ้างนะคะ ให้กับมือใหม่เนี่ยเฟ้นหาหุ้นหรือว่าหาหุ้นดีๆเข้าพอร์ตได้นะคะ หรือว่าหาหุ้นต้นรอบได้อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้ววันนี้นะคะไม่ใช่แค่การสกรีนหุ้นอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกราฟเทคนิคค่ะ แต่ว่าไม่ใช่กราฟเทคนิคเป็นหุ้นรายตัวนะ จะเป็นกราฟเทคนิคแบบรายอุตสาหกรรมนั้นๆนะคะ ว่าอุตสาหกรรมเนี่ยหรือว่าธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะใน sector กลุ่มแบงค์นะคะ หรือว่าอุตสาหกรรมกลุ่มแบงค์เนี่ยธุรกิจแบงค์เนี่ย เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้กราฟเป็นยังไงโดยรวมนะคะ แล้วก็มาดูเทคนิควิธีการนำไปวิเคราะห์หุ้นรายตัวที่เราจะเข้าไปเลือกเฟ้นเข้ามาในพอร์ตของเรานะก็เดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะ ทุกคนไปดูเทคนิคแล้วก็วิธีการนี้พร้อมๆกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้ทุกคนนะคะล็อกอินเข้าระบบนะคะ เข้ามาที่หน้า Streaming นะคะ ทุกคนหน้าที่เราซื้อขายหุ้นหรือว่าดูพอร์ตหุ้นเรานะคะ จากนั้นก็มาดูแถบเมนูด้านบนค่ะ จะเห็นคำว่า Stock Screener อยู่นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครไม่มีคำนี้นะคะ หรือว่าไม่มีเมนูนี้เนาะก็คลิกคำว่า more ได้นะคะ M O R E นะคะ คลิกคำว่า more ครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเห็นคำว่า Stock Screener อยู่นะคะ ทุกคนก็จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะก็จะเห็นนะคะ เมนูด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะทุกคนในระบบนะคะเขาก็จะสกรีนหุ้นมาให้เรานะคะ อย่างตัวแถบอันแรกเลยนะคะ ที่เป็น Seven Stock Dividend Play เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็น หุ้นสำหรับคนที่แบบนักลงทุนระยะยาวหรือว่าหวังมีรายได้จากเงินปันผลนะคะ อย่างสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะสกรีนมาให้เรานะคะว่าช่วงนี้มีหุ้นตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างในระบบก็จะมี โอ ที โอ ลลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองไปนำหุ้นพวกนี้ไปศึกษาต่อไปทำการบ้านต่อได้นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่จะดูงบการเงินหรือว่าผลประกอบการเนี่ยเหมียวก็ทำคลิปสอนไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะทำเดี๋ยวเหมียวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เนาะว่าวิธีการดูยังไงแบบไหนนะคะ ดูได้ง่ายๆค่ะทุกคนไม่ยากเลยเนาะก็ลองเข้าไปดูได้นะคะนี่ค่ะ ก็จะมีหุ้นพวกนี้นะคะ ก็นำไปทำการบ้านต่อได้เลยว่า เอ๊ะถ้าหากว่าเราไปลงทุนระยะยาวเนี่ย มันจะคุ้มทุนไหมจ่ายเงินปันผลเท่าไหร่ยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครนะคะเป็นสายเทคนิคสาย ระยะสั้นเนาะลงทุนระยะสั้นนะคะ ก็จะมีบอกนะคะตามสัญญาณแท่งเทียน สัญญาณ indicator ต่างๆนะคะ เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ อย่างนี้นะคะเขาก็จะสกรีนมาให้ค่ะ แล้วก็ สองตัวล่างนี่ค่ะเหมียวชอบเหมือนกันนะคะ ตัว อาร์ เอส ไอ นะคะ อาร์ เอส ไอ Rebound เนี่ยค่ะ คลิกมาดูครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ตัว อาร์ เอส ไอ Rebound เนี่ยเขาก็จะค้นหาหุ้นที่มีสัญญาณว่าราคาตอนนี้มันกำลังจะกลับตัวไปในทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นๆแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ลองเข้ามาดูได้นะคะเนี่ยมีหุ้นกลุ่มไหนบ้างนะคะเนี่ยค่ะเหมาะสำหรับสายเทคนิคนะคะที่แบบจะเก็งกำไรระยะสั้นๆนะคะนำตัวหุ้นพวกนี้ไปดูกราฟแท่งเทียนไปดูแนวโน้มฝึกตีเส้นแนวรับแนวต้านได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะหาหุ้นเด่นๆแรงๆนี้ได้จากไหนนะคะ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันค่ะทุกคนถัดมานะคะที่เป็น Stock Bullish High Volume นะคะ ตัวนี้ค่ะเหมียวก็ชอบเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นแบบเขาสกรีนมาให้แบบว่าเป็นหุ้นที่มีราคากำลังจะปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็มีปริมาณการซื้อขายของวันเนี่ยมากขึ้นนะคะ เนี่ยเลือกมาดูได้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยเหมียวก็มองเห็นตัวหนึ่งที่เข้าตากรรมการแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกคนไปดูกราฟนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูกราฟรายตัวเนี่ยก็คือจะเป็นหุ้นตัวนี้เนาะหุ้น Work ตัวนี้นะคะ ก็คือหุ้น Workpoint นั่นแหละค่ะทุกคน ราคาปัจจุบันนี้อยู่ที่ปิดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทเนาะ ก็จะให้ทุกคนดูนะว่าณวันที่เหมียวดึงข้อมูลมาเนี่ย เป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะทุกคน คือช่วงนี้เวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบสามเนี่ย ตลาดปิดเบรกช่วงเช้าอยู่นะคะ ก็ตลาดยังไม่เปิดเนาะ ราคามันก็ปิดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะคะ ช่วงเช้านะคะ ราคามันก็ยังไม่ปิดทั้งวันนะ ก็จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกราฟค่ะ ซึ่งไม่ใช่กราฟรายตัวของตัวนี้นะ จะเป็นกราฟหุ้นของตัวในกลุ่มอุตสาหกรรมของตัว Work เนี่ยค่ะ ของ Workpoint เนี่ยค่ะ ก็คือ Workpoint เนี่ยเขาจะอยู่ในอุตสาหกรรมบริการนะคะ sector หรือว่าธุรกิจเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ คลิกมาที่คำว่า Technical นะคะ ทุกคน แล้วจะเห็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากจะดูหุ้นเป็นดัชนีนะคะ อย่างดัชนีอย่างเช่น ดัชนีเซ็ตห้าสิบอย่างเงี้ย เราก็พิมพ์ dot set ห้าสิบ แล้วก็กด enter เข้าไปนะคะ กราฟหุ้นเซ็ตห้าสิบก็จะเด้งขึ้นมา ดัชนีเซ็ตหนึ่งร้อยก็จะขึ้นมาอะไรเงี้ยให้เรานะคะ แต่ทีนี้เราจะมาดูแบบเป็นราย sector เนาะ ก็อย่าง media นะคะ กลุ่มสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ก็ dot media อย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็กด enter นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นกราฟหุ้นของตัวกลุ่ม sector media นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อย่างเดือนพฤษภานี้นะคะ ราคาเขาก็มีลงมาต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดสี่เก้า นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นมานะคะ จนถึงกลางเดือนมิถุนายนนะคะ หลังจากเดือนมิถุนาราคาก็ขยับร่วงลงมานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ แนวโน้มเหมือนจะขาขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าสัญญาณยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็ยังมีแรงขายบ้างนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็สามารถนำกราฟตัวนี้ค่ะ ไปวิเคราะห์เทียบกับตัวหุ้นรายตัวใน sector นี้ได้เลยนะคะ ก็อย่างตัว Work เนาะ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นตัว Work กันนะคะ ว่ากราฟเทคนิคณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ มีแนวโน้มคล้ายๆกับ sector ของเขาไหมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ประมาณเดือนพฤษภาเหมือนกันเลยค่ะทุกคน อยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ ลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทต้นๆนะคะ จากนั้นค่ะราคาก็ขยับขึ้นไปนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณกลางๆเดือน มิถุนาอย่างนี้นะคะ ประมาณกลางๆเดือนมิถุนาอย่างเงี้ยราคาก็ขยับขึ้นไปสูงสุดแล้วเนาะ ประมาณ ยี่สิบหก บาทนะคะ ยี่สิบหกจุดสองห้า บาทนะคะ จากนั้นก็ ราคาก็ขยับอยู่ในช่วงขาลงมาจนถึงปัจจุบันเหมือนกันค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ ราคาก็อยู่ในช่วงใกล้จะมาแตะในระดับแนวรับนะคะ ประมาณ สิบแปด บาทเนี่ยค่ะ จากนั้นก็มีการกลับตัวขึ้น ก็อย่างวันนี้ค่ะทุกคน วันที่ปัจจุบันนะคะ วันที่ สิบสาม สิงหาเนาะ ตอนนี้ตลาดปิดช่วงเช้าอยู่นะคะ เปิด gap ขึ้นมานี่คือเปิด gap บวกขึ้นมา หนึ่ง บาทนิดๆนะคะทุกคน จากวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ที่ราคาเขาปิดอยู่ที่ สิบแปดจุดหกศูนย์ บาทนะคะ จากนั้นนะคะวันนี้นะคะ ราคาเปิด gap ขึ้นมาเนี่ยเป็น สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ บาทนะคะทุกคน แล้วก็ไปแตะที่ระดับ high ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ บาทนะคะ ทุกคนก็ถือว่าอยู่ในช่วง bullish นะคะ volume กำลังจะเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณ indicator ก่อนนะคะ ว่าจะพอจะเข้าได้ไหม อย่างเหมียวเหมียวก็จะมาดูตัว แมค ดี ก่อนนะว่าสัญญาณเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ สัญญาณก็ตัดขึ้นนะคะ เส้นสัญญาณ แมค ดี เนี่ยตัดเส้น สีเหลืองขึ้นมานะคะ ก็มีแนวโน้มว่าหาจังหวะเข้าซื้อนะคะ ว่าจะเข้าซื้อที่ระดับราคาไหนนะคะ วันนี้เนาะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเรายังไม่ชัวร์เนาะมาเช็ค อาร์ เอส ไอ ก่อนนะคะว่า อาร์ เอส ไอ เป็นยังไงนะคะทุกคน อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็มาแตะอยู่ที่ระดับจะ สามสิบ เนี่ยนานเหมือนกันนะ ตั้งแต่เดือน หก มาเนี่ยราคาแผ่วลงมาทุกคนแผ่วแบบแผ่วมาจนถึงวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยแล้วก็แบบขยับตัวเหยียบคันเร่งขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณวันนี้เนาะก็เหยียบคันเร่งขึ้นมาแล้วนิดนึง จากนั้นนะคะ ตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้นะคะ ทุกคนถ้าใครจะหาจังหวะเข้าซื้อเนาะเนี่ยค่ะ แนวรับอยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทนะคะ ทุกคน ตีแนวรับไปเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบแปด บาทเนาะแนวต้านก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาทนะคะ ทุกคนถ้าราคาทะลุแนวต้านเส้นนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มขาขึ้นนะคะ นี่เป็นการยกตัวอย่างหรือว่าเป็น case study ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ไม่ได้ให้ทุกคนเข้าไปซื้อในราคานี้แล้วก็ขายราคานี้อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการยกตัวอย่างให้ดูค่ะ หรือถ้าไม่ชัวร์ดู volume ด้วยก็ได้นะคะ volume เนี่ยค่ะ volume ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่มาเลยนะทุกคน volume น้อยมากนะคะ วันที่ สิบ สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีใครสนใจหุ้นตัวนี้แหละทั้งที่มันแบบเหมือนจะกลับตัวขึ้นนะคะ แต่พอมาวันนี้นะคะราคาเปิด gap เนี่ย volume ก็เข้านะคะเนี่ยค่ะก็ลองเอาไปเป็นสัญญาณเทคนิคในการหาจังหวะเข้าซื้อ แล้วก็หาจังหวะขายด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่จะเล่นระยะสั้นก็อย่าลืม stop loss ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนทำการบ้านดีๆ วิเคราะห์ดีๆ แล้วก็วางแผนเข้าซื้อ แล้วก็วางแผนขาย เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นๆ ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ในการสกรีนหุ้นนะคะ บนแอพ Streaming แบบฟรีๆนะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องไปเสียตังค์เรียนหรือว่าไปเสียตังค์ซื้อแอปที่เขาสแกนมาให้เราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาใช้แอปฟรีบนแอพ Streaming ของเรานี่แหละค่ะ ก็ลองเอาไปทำการบ้านต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็หวังว่าทุกคนนะคะจะนำเทคนิคดีๆ แบบนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ เพื่อเป็นการบริหารพอร์ตของเราให้โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ก็ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป แล้วก็นำเทคนิคดีๆ มาฝากทุกคนแบบนี้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย